เรื่องผีหลวงตา ช่วงเทศกาลออกพรรษาก็จะมีทัวร์สายบุญไปทำบุญกฐินทำวัดต่างๆ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นชอบไปทำบุญเป็นประจำ ในครั้งนี้สายบุญผมจะไปทำบุญที่วัดทางเหนือ วัดแห่งนี้เป็นวัดป่าอยู่นอกเมือง มีต้นไม้ร่มรื่นมาก พอถึงวัดแล้วคณะบุญก็สารวนกันจัดข้าวจัดของเตรียมทำบุญกัน ผมก็ถือโอกาสเดินสำรวจภายในบริเวณรอบๆวัด พอดีไปเจอหลวงตาองค์หนึ่งกำลังกวาดใบไม้อยู่หน้ากุฏิ ผมก็รีบเข้าไปสนทนาสอบถามโน่นนี่นั่น แล้วก็ขออนุญาตหลวงตาไปดูในกุฏิเพื่อเห็นอะไรชำรุดทรุดโทรมจะได้ทำบุญเพิ่มเติม กุฏินั้นเป็นกุฏิไม้ยกพื้นสูงแบบที่พบเห็นได้ทั่วตามวัดบ้านนอก พื้นปูด้วยปูนซีเมนต์สะอาดสะอ้าน แสดงว่าเจ้าของที่มันทำความสะอาดเสมอ ระหว่างเสากุฏิก็มีเปลนอนลายสีดำสลับขาวผูกอยู่ ผมก็เดินดูไปเรื่อยๆ ก็สะดุดเข้ากับจุดจุดหนึ่งของพื้นปูน มันเป็นลายคราบเลือดผสมกับน้ำหนองอยู่ที่พื้น ถึงจะทำความสะอาดอย่างไร คราบพวกนี้มันก็ไม่หายไปง่ายๆ สมองมันไว ทำความคิดผมก็แหงนหน้ามองไปข้างบน พระช่วย เชือกไนล่อนสีเขียว ตรงปลายสายมีรอยของมีคมตัด ยังมัดติดอยู่กับคือกุฏิ ด้วยอายุอานามผมอีกไม่กี่ปีก็จะ60แล้ว ก็คิดได้เลยว่า ที่ที่ผมยืนอยู่นี้ต้องมีคนผูกคอตายแน่นอน แล้วใครล่ะ ผมก็หันควับไปทางหลวงตาที่กวาดใบไม้อยู่ ปรากฏว่า หลวงตาไม่อยู่แล้ว แล้วสติสตังผมก็ค่อยๆระลึกว่า ตอนที่เราเห็นหลวงตากวาดใบไม้ แต่เราไม่ได้ยินเสียงกวาดใบไม้เลย ไอชู อย่าวิ่งนะไอชู เรามาทำบุญไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม อย่าวิ่ง เราจะไปถามคนที่ศาลา และหวังว่าจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิด ผมค่อยๆ รวบรวมสติก้าวเดินไปช้าๆ แต่ตอนนั้นมันเหมือนวิ่งมากกว่า พอถึงศาลามีพระนั่งอยู่อาสน์สงฆ์7รูปแต่ไม่มีหลวงตาองค์นั้นเลย ไว้เท่าความคิดผมเดินตรงดิ่งไปที่พระองค์ที่คิดว่าจะเป็นเจ้าอาวาสรอบๆข้างเหมือนได้ยินคนถามว่าไปไหนมา แต่ผมไม่ได้ยินนั่งคุกเข่าถามท่านว่า พระอาจารย์ครับ ที่นี่มีคนผูกคอตายใช่หรือไม่ คำถามผมเน้นเอาพระกับชาวบ้านพื้นที่ตกใจไปตามๆกัน ก่อนท่านเจ้าอาวาสจะถามกลับผมว่า โยมไปกุฏินั้นมาหรือ ครับ แล้วความจริงก็หลั่งไหลจากปากของเจ้าอาวาสและชาวบ้านว่า เดิมที่กุฏินั้นเป็นพระหลวงตาชื่อ บวชตอนแก่อยู่มา2 พรรษา แต่ด้วยท่านมีโรคประจำตัวหลายโรค เข้าๆออกโรงพยาบาลบ่อยๆทำให้ท่านเกิดเบื่อที่จะมีชีวิตอยู่บ่นออกปากปลายครั้งว่า ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้ว เบื่อที่จะต้องไปโรงพยาบาล เบื่อที่ต้องกินยาเยอะๆ แต่ก็ไม่มีใครเอะใจ เพราะคิดว่าเป็นแค่คำบ่นของคนแก่เท่านั้น และในที่สุดท่านก็จบชีวิตตนเองด้วยการผูกคอตายที่กุฏินั่นเอง หลังจากท่านตายไปแล้ว ก็มีชาวบ้านและพระได้เห็นท่านมากวาดใบไม้ที่หน้ากุฏิท่านบ่อยๆ จนไม่มีใครกล้าที่จะไปกุฏินั่นอีกเลย หลังจากพวกผมและคณะบุญได้ฟังเรื่องราวของท่านแล้ว ก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณท่าน ให้ท่านไปสู่ภพภูมิที่ดีๆ หลังจากทำบุญเสร็จแล้วพวกเราชาวคณะบุญต่าง รีบ ไม่ใช่รีบกลับเพราะกลัวผีนะ รีบไปดูกุฏิหลวงตาเพื่อไปหาเลขเด็ดเพื่อจะได้โชคลาภถูกหวยร่ำรวยกันบ้าง หลายคนก็หลายความคิดหลายตัวเลข บางคนก็ถูก บางคนก็ไม่ถูก แต่ส่วนมากจะถูกกันเสียมากกว่า หลังจากนั้นผมและคณะบุญก็กลับมาสร้างกุฏิให้ใหม่ สร้างเป็นกุฏิสองชั้นสวยงาม เอาไม้ขือตรงที่ผูกคอตายมาทำเป็นศาลให้คนกราบไว้บูชา ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยมีใครเห็นหลวงตาองค์นั้นอีกเลย สาธุ